อันดับที่ 5 จังหวะสวย ซิปอม save เพื่อนจนรอด แถมเพื่อนไปไล่คิวได้ต่ออีก
ครับและช่วยมาได้1คนครับและโอปายพยายามจะเล่นต่อครับแต่โดนเกี่ยวตกเครื่องครับลิกกี้หาจังหวะในการช่วยยิงเลเซอร์มาและอามันพีเข้าถึงตัวและลิกกี้กำลังจะตายอามันพีลง
ตกเครื่อง
skill ทุกอย่างครับลิกกี้ลงไปนอนครับจากอามันพีและผองเพื่อนโอ้และตัวเต่าเอ็กเซฟมาได้ด้วยยังเหลือกัน4ครับและไล่ต่อที่เคเซและนุนุหายอยู่กลางวง triple kill จากอามันพี
อันดับที่ 4 4-2 ก็ไม่กลัว เพราะฟอเรนติโนเขารำรัวๆ ไล่เก็บเรียงตัวยันในป้อม
มาเป็นโอ้ตรงนี้ก่อนครับเหยียบที่แพ็ก
จะ ให้หรือเปล่าแต่ว่าตัวเองมีเจน t l e แมนแล้วหูซีซีไม่มีปัญหาไหลมาตรงนี้แล้วหลับตึงต่อใส่ตัวของคริสตัลแล้วเหมือนจะรอดยากด้วยบอลซัมดอต่อ 3 จังหวะแล้วมีคนเข้ามาเกี่ยวตรงนี้ทางด้านไว้นะ SRY เอาหนักจัดจัด
อันดับที่ 3 ฉีจังหวะเป๊ะ พุ่งแล้ว flicker ยันอัดกำแพง ลงไปนอนทันที 3 ศพ
วิ่งออกกันหมดเลยครับ แล้วจนแกเบียมาต่อเดอะบอลเลอร์ลงมาจากลิตเติ้ลบอยโอ้โหเอาอีกแล้ว คุณเอาอีกแล้วลิตเติ้ลบอย
อันดับที่ 2 คนอื่นเขายืนตีตั้งนาน เอาอีโหนสลิงมา last shot ซะอย่างนั้น
เลือดน้อยขนาดนั้นยังไงก็ต้องจบให้ลงเล่นแฮปปี้ครับที่เข้าไปแย่งกับสเลเยอร์ได้โอ้และ shutdown ไปครับต่อเนื่องโอ้และแบ็คเพย์เลือดน้อยครับแฮปปี้ยังมีชีวิตอยู่ครับตัวเองตายก็จริงเคเซยังคงเสริมได้โอ้และนูนูเข้าไปเกาใส่กันไล่อาคาเป้ครับและเก็บตัวที่4ครับของฝั่งโกซิตี้ได้ครับบุรีรัมย์
วงแตก เกินไป
อันดับที่ 1 เทโอนัส ยืนดี ยิงแรง ซอยธนูไม่ยั้ง แตกยกตี้
พยายามจะยิงต่อครับเอาแล้วฮะลิกกี้ครับมีจังหวะที่ยิงฟรีๆแบบนี้ครับผมบอกเลยว่าชอบแล้วเอาไฟผลักกลับมาเสิร์ฟแล้วหมูหวานครับออกซ้ายด้วยการ flicker ครับแต่ว่าตัวโอไฟเคเซเข้าไปไล่ครับไม่ให้หมูหวานยิงฟรีๆครับเคเซตายครับแต่ข้างหลังลิกกี้โดนอยู่ครับแล้วมาร์กี้ยังอยู่ตรงนั้นและจับครับได้แฮปปี้มาด้วยเอาแล้วเหลือเพียงแค่ตัวของครับโอไฟ
อย่าลืมกดติดตามเพจ Garena RoV Tournament เพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ดีๆ และกิจกรรมแจกของรางวัลมากมาย